โอเค วันนี้นะคะ ถ้าคนตามข่าว จะเห็นว่ากันจอมพลังได้มีการเอาเงินส่วนตัวโอนเข้าบัญชี ที่บอสณวัฒน์ เคยโพสต์ขอรับบริจาคให้ทหาร เรียกว่าคู่นี้เป็นคู่เดือดมาก ส่วนบอสณวัฒน์ฟาดกลับค่ะ บอกว่าฉันไม่ได้ต้องการเงินส่วนตัว ฉันต้องการเงินที่แบบเข้าบัญชีไหนอะ สมมุติว่าเข้าบัญชีมูลนิธิกันจอมพลัง มูลนิธิกันจอมพลังก็ต้องโอนกลับเข้ามาบัญชีเดิม เพราะว่าถ้าทำแบบนี้จะบันทึกบัญชีว่าอย่างไร เอาละงานนี้ เรื่องนี้จะจบลงยังไง ก็ต้องรอใส่ใจกันไปยาวๆ แต่ประเด็นคือตอนนี้ ถ้าจะคืนเงิน ใครต้องอนุมัติต้องประชุมกันยังไง ในเมื่อตอนนี้อีฟลาออกแล้ว ตอนนี้กันจอมพลังเป็นประธานมูลนิธิหรือยัง แล้วเขาได้จัดการรื้อโครงสร้างที่เขาบอกว่าเขาจะรื้อโครงสร้างจะแก้ไข ข้อ สามสิบเจ็ด อ่ะ เขาทำถึงไหนแล้ว ซึ่งมันมีประเด็นนี้อยู่ ทีเนี้ยการจะคืนเงินน่ะ ถ้าตามขั้นตอนตามกฎหมาย มันก็ต้องทำหนังสือไปเพื่อขอบริขอรับเงินคืนที่เคยบริจาคไป แต่เห็นคุณกันจอมพลังเคยพูดว่า เอ่อ เงินน่ะได้ใช้ไปตอน อ่า ชายแดนเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ คู่นี้ประเด็นเดือด อีกประเด็นหนึ่งที่บอสตั้งคำถามคือ แล้วลอตเตอรี่ งวดละสอง สองแสนฉบับเนี่ยมาจากไหน เอาล่ะ งานนี้ คิด คิดว่าดราม่าครั้งนี้ไม่จบลงง่ายๆนะคะ เราชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองก็ต้องใส่ใจกันไปยาวๆว่า เรื่องนี้จะจบลงแบบไหน แต่ว่าคุณกันจอมพลังก็บอกว่า ตอนนี้ เขาจะเปิดการไลฟ์สดเป็นเทศกาลกันจอมพลังนะคะ เพื่อแบบกระจายสินค้าให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เอาละใครพร้อมก็ไปรอเอฟนะคะ แต่ก็ฝากถึงกันจอมพลังแล้วกัน นะคะ ก่อนที่จะเปิดรับการไลฟ์สดนะคะ ให้ตรวจสอบสินค้า ว่ามีอย.ถูกต้องหรือไม่ สินค้า มีสารหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เทศกาลเจนนี่มีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่า มีสินค้าแบรนด์หนึ่งนะคะ มีผู้ใช้มีอาการแพ้ผื่นคัน ตามตัวนะคะ เป็นสบู่ฟอกผิวขาว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็มีการแจ้งความดำเนินคดีแล้ว เราก็ไม่อยากให้กันจอมพลังต้องมีดราม่าแบบนี้อีก ก็เลยแบบฝากถึงทีมกฎหมายกันจอมพลังว่าระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ
อัปเดตนะครับ ตอนนี้คุณกันจอมพลังก็คืนเงิน ห้าหมื่น นะครับ ไปให้กับทางคุณณวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยคืนไปที่บัญชีของคุณณวัฒน์ที่เปิดบริจาคให้กับทหารผ่านศึก นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการย้อนสอนที่เจ็บปวดมากเลยทีเดียวนะครับ ย้อนเกล็ดเลยก็ว่าได้ เพราะคุณณวัฒน์เนี่ยแกเคยโพสต์ นะครับลอยๆขึ้นมาบอกว่าเป็นนักบุญทุนคนอื่น แน่นักบุญทุนคนอื่นนะครับ แต่ลืมไปว่าตัวเองเนี่ยก็เคยที่เพื่อที่จะเอาเงินคนอื่นเนี่ยไปบริจาคให้กับทหารผ่านศึกเหมือนกัน อันนี้เข้าภาษิตโบราณว่า ว่าให้เขาอีเหนาเป็นเองนะ ถือว่าการเอาคืนแบบนี้นี่แสบซวงมากเลยทีเดียวนะ แต่มาดูโพสต์นะครับของคุณณวัฒน์ก็มีการตอบโต้เหมือนกันนะว่า บริษัทเรายึดกฎหมายเป็นหลักนะคุณโอน เงินส่วนตัวมาคืนเราจะบันทึกทางบัญชีว่าอย่างไร ว่าอะไรนะครับอันนี้จริงๆเขาก็ไม่ได้โอนเข้าบัญชีบริษัทแล้วก็บัญชีส่วนตัวของคุณนะเนาะ เขาโอนให้ บัญชีที่คุณเปิดเพื่อเอาไปบริจาคนะให้กับทหารผ่านศึกอีกทีหนึ่งนะ เอ่อเหมือนไม่ยอมฟังใคร พูดแล้ววันแถลงข่าวต่อหน้าว่าไม่เอาเงินจากคุณ เราจะเอาเงินจากมูลนิธิจะได้จบ บริษัทเรายึดกฎหมาย คือคือถ้าพูดถึงอย่างนี้นะจะเอาเอาเงินของมูลนิธินะมูลเงินมูลนิธิมันเป็นเงินที่เราจ่ายไปแล้วตามกฎหมายเนาะ คือมันเป็นเงินที่ให้โดยเสน่หาหมายความว่าเราเนี่ยให้มูลนิธิโดยเสน่หา เราเอาคืนไม่ได้ นะครับแต่เราสามารถที่จะไปตรวจสอบการใช้เงินแบบผิดวัตถุประสงค์ของมูลนิธิอันนี้เราทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นคุณกันก็ฉลาดนะครับก็คือคงมีนักกฎหมายอยู่เบื้องหลังแหละ รู้ว่าไม่สามารถเอาเงินของมูลนิธิมาคืนได้และที่สำคัญคือมูลนิธิเองเนี่ยเขา เขาก็ไม่ คุณกันก็ไม่มีอำนาจอะไรในมูลนิธินะครับก็เป็นเพียงแค่ออกหน้าในการทำงานแล้วก็ มีประธานและคณะกรรมการที่เขาดำเนินการตรงนี้อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นก็ เหมือนจะไม่จบอ่ะก็จะเอาชนะค้าคานให้ได้นะครับแต่ผมว่ายิ่งทำไปเนี่ย <coughs> มันก็ยิ่งมีแต่เสียกับเสียนะครับเหมือนกับที่พี่คนนี้เขาคอมเมนต์มาเนี่ยเขาบอกได้เงินคืน ห้าหมื่น แต่เสียห้าล้านผมว่าไม่ใช่ห้าล้านครับ ผมว่าไม่ใช่ห้าล้านเลยที่เสียไปไม่คุ้มเลยเนี่ยไม่ใช่ห้าล้านผมว่าห้าสิบล้านห้าร้อยล้านมูลค่าความสูญเสียครั้งนี้เยอะมากเพราะมันไม่ได้เป็นเรื่องตัวเงินครับมันไม่ได้เป็นเรื่องโอกาสขายแต่มันเป็นเรื่องภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ของตัวคุณณวัฒน์ภาพลักษณ์ขององค์กรภาพลักษณ์ของมิสแกรนด์เองแล้วก็ที่น่าสงสารก็คือน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆเอ่อนางงามหรือน้องๆทีมงานที่อยู่ภายในองค์กรที่จะต้องมาเอ่อ ประสบปัญหาเรื่องนี้เงินโอ้โหหายไปไม่รู้เท่าไหร่ นะครับ ไม่รู้จะแนะนำยังไงดีแต่เบื้องต้นคงต้องหยุดก่อนนะเนาะถ้าไม่หยุดก็พัง บอสณวัฒน์ แล้วก็องคาพยพของ Miss Grand Thailand นะครับก็รวมคุณ อิงฟ้าด้วยนะครับก็ ไม่น่าไปทำอะไรอย่างนั้นเลย นะเราอะทำธุรกิจนะ ค้าขายนะครับขาย น้ำพริกขายครีมขายอะไร ทุกคนเป็นมิตรของเรานะครับ มิตรเนี่ยจะซื้อของไม่ซื้อของก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ศัตรูเนี่ยไม่ซื้อแน่นอนใครที่ไม่ชอบเราเนี่ยเขาไม่ซื้อแน่นอนนะครับ ไม่น่าที่จะไป มีเรื่องมีราวกับคุณกันเลย คุณกันเนี่ยเขาเขามีแฟนคลับใช่ไหมเขามีคนสนับสนุนอยู่ นะครับแล้วก็ พอไปออกตัวไปมีเรื่องมีราวกับเขาไปเคลื่อนไหวในประเด็นนี้อย่างเงี้ย มันก็เลยโดนกระแสตีกลับเนาะแล้วก็ตัวเองก็มีหุ้น อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับ เอ็ม จี ไอ เนาะวันนี้ วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับก็ไม่รู้ว่า เปิดมานี่หุ้นจะเป็นไปในลักษณะไหน นะครับแต่ว่าเท่าที่ไปดูใน โฆษณาหรือว่าไปดูใน ขายของอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถูกมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเขาก็รู้สึกไม่พอใจ นะครับ คือตอนที่เราบริจาคเนี่ยเงินนะครับเราต้องจำความรู้สึกในตอนบริจาคให้ได้ว่าเรา บริจาคไปเพราะว่า เราเห็นการกระทำของเขาใช่ไหม เราบริจาคให้การกระทำของคุณกันเขาใช่ไหม เราไม่ได้บริจาคให้คุณกันนี่ นึกออกไหม และพอเราเห็นว่าคุณกันเนี่ยเขาออกไปในนามมูลนิธิและการกระทำของเขาเนี่ยไปเพื่อต่อต้านอริราชศัตรูที่เข้ามาลุกรานประเทศไทย อย่างเงี้ยแต่พอมาวันหนึ่งเนี่ยกลับกลายเป็นว่า มัน เราเราเรารู้สึก ไปสืบสวนสอบสวนแล้ว เอ่อ ชื่อประธานไม่ใช่คุณกัน ไม่ใช่ของคุณกัน และเราจะไปขอเงินคืนอย่างเงี้ย มันมองได้สองมุมนะ มุมหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าคุณหาเรื่องเอาเงินคืนน่ะ เอออีกอีกมุมหนึ่งก็คือ ไปไม่ได้หาคนเดียวด้วยหาแนวร่วมด้วยว่าใครอยากได้เงินคืนด้วยอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งถ้าเรารู้สึกสนใจ นะครับในอีกมุมหนึ่งคือถ้าเราสนใจจริงๆว่าเงินเรามันถูกไป ไปไปไปทำประโยชน์จริงๆไหมเราสามารถ ฟ้องร้องได้เลย นะครับเราไม่ต้องมาใช้วิธีการเคลื่อนไหวออกสื่อแล้วก็ขอเงินคืนแบบนี้สุดท้ายมันกลายเป็นกระแสตีกลับ กับธุรกิจของเราเนาะ น่า เสียดายนะผมไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่เพราะว่าถ้าขึ้นไลฟ์สดก็คือคงติดคอกันอะ คอควายกดเต็มแน่นอนนะ คอควายมาจากคำว่า